สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ถ้าพี่แต่งตัวอย่างนี้แล้ว FC ก็ต้องรู้ว่าพี่กำลังจะไปไหนเนาะพี่ว่าพี่จะไปหากุ้งค่ะ นี่ดูเวลา ใกล้จะสองเอ้ยใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ FC แต่พี่ก็จะผ่านไอ้บ้านเพื่อนเนาะพี่จะผ่านบ้านเพื่อนค่ะ พี่ก็เลยจะผักชีไปฝากเพื่อนซะหน่อยนะคะ เผื่อเราจะได้ค่าน้ำค่ะ <laughs> เอาผักชีไปแลกไปแลกค่าน้ำค่ะ ทุกคนให้เพื่อนช่วยจ่ายค่าน้ำเนาะค่าเรารดน้ำเนาะเรื่องอะไรเราจะให้เขาฟรีๆเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่ทาแป้งชนะขาวเลยเพราะว่าปกปกหน้าดำค่ะทุกคน ปกยังไงมันก็ดำค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราหันไปดูต้นหอมเลยนะ เพราะว่าผักชีนี่ก็ถอนง่ายนะคะ ทุกคนไอเอาต้นหอมก่อนดีกว่าเนาะหรือว่าจะหักกล้องลงไปเลย ต้นหอมของพี่ดูหัวหอมพี่กับทุกคนนี่ หัวหอมพี่เบลเลอร์แล้วนะคะ นี่ใกล้จะได้ที่ถอนแล้วค่ะ พี่ก็เลยจะเอาใบของพี่พี่จะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ ทุกคน นี่เพราะว่าพี่จะไปหากุ้งแล้วก็จะผ่านบ้านเพื่อนพอดีค่ะ ต้นหัวหอมพี่ก็จะได้ไอถอนออกเลยนะคะ นี่แตกหัวอย่างดีเลยค่ะ FC นี่ค่ะ แตกหัวอย่างดีสุดๆเลยค่ะนี่ นี่แล้วพี่จะตัดเอาใบ เพราะว่าไอ้ใบก็มีแต่จะแก่ลงเนาะแล้วก็จะล้มแล้วนี่ล้มหมดแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาไอ้มีหัวออกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ ก็เลยเสียดายใบก็ใบก็ดองกินได้เนาะพี่ก็เก็บฝั่งนั้นเนาะที่ทุกคนเห็นนี่ฝั่งนี้พี่ก็เก็บ เก็บใบไปดองค่ะ ทุกคนเพราะว่าหัวเราก็จะเอาเตะหัวเนาะใบก็จะเราไม่ต้องไปมัดเหมือนที่บ้านเราเนาะบ้านเราก็จะมัดแล้วก็แขวนไว้นะคะ ที่นี่ก็พี่ก็จะไม่แขวนพี่ก็จะเอาออกเลยค่ะ ทุกคนจะเอาใบออกแล้วก็เราก็เอาหัววางไว้เลย เพราะว่าถ้าจะเอามัดก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันหนาวเนาะมันไม่เหมือนบ้านเรา ตัดไอใบหอมเลยกันเลยนะคะ ทุกคนนี่พี่ก็เตรียมถุงไว้แล้วเนาะที่จะเอาไปฝากเพื่อนแล้วก็ค่อยไปถอนผักชีไอ้ให้ฝากเพื่อนซะหน่อยหนึ่งเพราะว่าเผื่อจะได้ค่าค่าน้ำ <laughs> เดี๋ยววันนี้วิก็จะทำคลิปว่าไอ้ <laughs> ตัดผักชีเอ้ยตัดไอ้อะไรนะใบหอมไอ้ค่าน้ำค่ะทุกคนนะคะ นี่นี่ค่ะ FC เดี๋ยวพี่จะตัดนะใบที่ใหญ่ๆนี่จะตัดออกแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนเนาะนี่ค่ะ นี่ก็ตัดยาวๆหน่อย เพราะว่าจะได้มีไออากาศหล่อลื่นให้กับไอ หัวหัวหอมของเราเนาะทุกคน และพี่ก็จะเอาผักชีมาเพาะ เพาะผักชีลาวค่ะทุกคนเพราะว่าผักชีไอ้ต้มยำน่ะยังไงก็ได้นะ ผักชีต้มยำนี่คือเรา เราจะเพาะง่ายมากค่ะนี่นี่ทุกคน นี่ก็ไม่แก่นะคะนี่ ไม่ต้องล้างหรอกค่ะให้เขาไปล้างเองใส่ถุงไว้นี่ โอเคค่ะทุกคนพี่ก็ตัดแค่นี้นะอย่าตัดเยอะทีเดียวเลยเอาแค่ให้เขาคอแค่พอกินนะคะทุกคนแล้วเราก็ไปถอนผักชีซะหน่อยหนึ่งนะคะนี่ นี่ได้ตั้งสองกำใหญ่ๆนี่เราก็ได้แล้วนะนี่แต่พี่ก็เออจะไปเอาถุงเพราะว่าเขาขอกุ้งไปซะหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพี่จะแบ่งกุ้งไปให้เขากินซะหน่อย นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูถอนต้นผักชีไปให้เขาซะหน่อยหนึ่งเพราะว่าผักชีมันสูงมากอะทุกคนนี่เห็นไหม แล้วก็สวยมากนี่มันสะท้อนแสงไหมทุกคน เดี๋ยวพี่จะมายืนฝั่งนี้นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักชีค่ะทุกคนผักชีใส่ต้มยำนะคะคือปลูกแล้วก็ ก็ได้กินค่ะหรือว่าไม่ต้องทำแปลงแบบนี้ก็ได้เอาแค่เม็ดมาโรยก็ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าพี่ทำแปลงแล้วมันสูงเนาะพอสูงแล้วน้ำมันก็ไหลออกส่วนนี้ถั่วแระของเราค่ะก็สวยงาม สวยงามอยู่ นี่นี่ค่ะสูงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปถอน ให้หน่อยเนาะทุกคน พี่จะถอนเอาต้นใหญ่ๆค่ะ เอฟ ซี นี่ ขุดเอาไปเลยขุดไปทั้งรากเลยเขาจะได้เอา รากไปใส่ต้มยำ นี่ค่ะ เอาไปเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ไม่หวง เพราะว่ามา พี่ก็ปลูกงี้เลยค่ะทุกคนปลูกทุกปีหรือไม่เขาก็ขึ้นเองแต่ว่าปีนี้พี่ก็อยากจะให้มันดูเรียบร้อยเนาะก็เลยทำแปลงค่ะ แต่ว่าก็ ทำแปลงแล้วก็มันก็จะเสียไอ้นี่เพราะว่า มันยกแปลงสูงเกินค่ะ เอฟ ซี เวลาเราลดน้ำ น้ำมันไหลเอาตรงนี้หน่อย เอาต้นใหญ่ๆไป ต้องขุดค่ะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ได้รดน้ำ ในเวลาเราถอนมันจะ มันจะนี่มันจะขาดนี่ ขุดแล้วก็เอาไปเลยเดี๋ยวมันจะเหี่ยวนี่ค่ะเอาไปแค่กำเดียวค่อยๆกินเอา นี่ค่ะ เอฟ ซี รากยังงามเลยเดี๋ยวให้เขาไปล้างเองเนาะเราจะได้ประหยัดน้ำ <laughs> นี่เอาต้นแก่ๆนี่ไปเลย นี่ให้เขาชอบกิน ชอบกินนัก นี่ ตรงนี้อาจจะ แข็งหน่อย พี่ว่าจะไปหากุ้งพี่ภาวนาขอให้ อย่าลมแรงก็แล้วกัน แต่คิดว่าลมต้องแรงอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ไป ลมอย่างแรงเลยค่ะ ถึงจะตักกุ้งก็ตัก ไม่ได้หรอกเราจะปิว แต่วันนี้พี่จะไปเสี่ยงดู เดี๋ยวเราจะไปดูที่น้ำทะเลกัน ว่าพอที่จะตักได้ไหมเนาะทุกคน เอาคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ fc ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะนี่ พี่จะเอาไอ้ผักชีแล้วก็ใบหอมไปฝากเพื่อนค่ะทุกคนเพราะว่าเราผ่านพี่ผ่านไปตรงนั้นพอดีเพราะพี่จะไปหากุ้งค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเลเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้ เออก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย สวัสดีค่ะ นี่ผักชีงามๆค่ะ fc